นึกว่าจะใหญ่เนาะตอนที่เขาถ่ายอะเนาะ
เอาก็สิใหญ่ตัวน่ะ ไปขนาดเจ้าของ
ไหน
เจ้าอาวาส
หมานเด้อ ข้าพเจ้าเด้อหมานนะ คือจดว่าเป็นอย่างไร
14:57 นาทีนะคะ มีอีกไหมคะ รูปตัวเลขตรงตู้วัตถุมงคลเลยจ้า
ขึ้นสูงๆนะครับ มาใหม่ไหว้พระขอขมากรรมในจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ จุดที่สองจุดธูปขอพรพระแก่องค์ในองค์นอกขึ้นไปตีนะครับ ตอนนี้จุดที่สามรดน้ำมนต์แล้วปิดบทแล้วนะครับ
ไม่ขาดสายท่านดูนะดูทาง TikTok ไหว้ขอพรทาง TikTok ป้าไปจุดด้านนอก
สุดท้ายค่ะเดินเข้ามานะคะต่อแถวนะคะ5ท่าน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็เป็นวันหยุดเราก็ได้ออกมา ขอบารมีพ่อแก่เงินล้านนะครับ ครับนี่ก็คือการแก้บน ของที่วัดในอุทยานนะครับ
เจ้าเด้อหมาน
คนเยอะมากนะวันนี้เราก็หาที่จอดกันก่อน คนเยอะมากครับ นี่ครับเราเข้ามาแล้วก็เจอเศียรพ่อแก่ เราจะไปข้างในกันก่อนนะ ไปข้างใน
รูปตัวเลขตรงตู้วัตถุมงคลเลยจ้า
พระพุทธรูปก่อน
สุดท้ายค่ะเดินเข้ามานะคะต่อแถว
ก็ได้เข้ามาข้างในแล้วครับ ครับนะครับ จุดธูปใหญ่มากเลยนะครับเศียรพ่อแก่ นะครับขอก็ติด ทองนะครับ
ไม่ขาดสายท่านดูนะดูทาง
ข้างใน
TikTok ไหว้ขอพรทาง
เยอะมากครับ
ป้าไปจุดด้านนอก
ทุกคนก็ยังหลั่งไหลกันมา
ขึ้นสูงๆนะครับ
เสริมอะไร ที่อุทยานนะครับ
มาใหม่ไหว้พระขอขมากรรมในจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ
เยอะ
จุดที่สองจุดธูปขอพรพระแก่องค์ในองค์นอกขึ้นไปตีนะครับ
ต้องเอา
ตอนนี้จุดที่สามรดน้ำมนต์แล้วปิดบทแล้วนะครับ
จะโดนศีรษะอะไรกันครับผม